สวัสดีครับ ทวี ศรีมูล เช้านี้ก็จะมาจุดเตาหลังจากจบสิ้นภารกิจยามเช้าแล้ว เตานี้ผมได้อบไว้เมื่อวานครับ แล้วจะมาจุดเตาให้ชม เพราะว่าจะชมผลลัพธ์เกี่ยวกับการเรียงไม้ การเรียงไม้ในที่นี้ก็หมายถึง ผมได้นำไม้แปรรูปเรียงไว้ติดชิดขอบฝาผนังของเตา แล้วก็ส่วนกลางใกล้กับท่อแกนกลางหรือว่าท่อแก๊สนั้น ก็จะนำไม้มะขามใส่เข้าไป แล้วเราเผาผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมการจุดเตาเผาถ่านกันได้เลยครับ ไม้ฟืนเล็กผมก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ จุดเตาได้เลย เชื้อเพลิงก็ใช้แค่นี้ครับ เพราะว่าถ้าใช้มากกว่านี้ก็จะทำให้เกิดควัน วางเข้าไปเลย หลังจากนั้นเราก็นำไม้มาวางไว้แบบนี้ค่อยๆครับ นี่วาง ที่ทำให้เห็นบ่อยๆ ก็เพราะว่าเพื่อความจำครับ ถ้าเราได้ชมบ่อยๆ หรือว่าดูบ่อยๆ ก็จะจำได้ บางครั้งเราดูหนเดียว ก็นึกไม่ออกครับ แต่ถ้าเราดูบ่อยๆ ทำบ่อยๆ ทำซ้ำๆ แบบเนี้ย เราก็จะเริ่มทำได้ หรือว่าจะมีแนวคิดว่า เราสามารถจุดง่ายขึ้นแบบนี้ครับ นี่ก็จะมีควันหน่อย เพราะว่าการจุดเตาก็เพิ่งเริ่มครับ ควัน แบบนี้ ต่อมาจำได้ไหม รอจนกว่าไม้ฟืนเล็กนี้ไหม้ดี ขั้นตอนต่อไปก็เรานำไม้ใหญ่ใส่ เดี๋ยวตอนนี้ก็รอไปก่อนครับ อ้าว มาดูนี่ครับ ถ้าเราสังเกตเห็นเสียง ได้ยินไหมเนี่ย แสดงว่าในท่อแกนกลางของเรามีเปลวไฟแล้ว เราก็นำไม้ใหญ่ใส่ได้เลยครับ เนี่ย ใส่เป็นท่อนไปเลย ใส่เข้าไปแบบนี้ครับ ไม่ต้องเข้าไปลึกก็ได้ครับวางไว้ข้างนอกหน่อยปากเตา เนี่ย แล้วก็รอจนกว่าไม้ฟืนใหญ่ของเราลุกติดไฟ เปลวไฟก็จะรุนแรงมากขึ้นกว่านี้ครับ ต่อไปเดี๋ยวไปคอยรับชมเกี่ยวกับปฏิกิริยาของเตาว่า เตาเราจะไหม้รวดเร็วขนาดไหนครับ ก็อย่างที่ผมบอกครับไม่นานเกินรอครับ ได้ยินเสียงไหม นี่เลย เอาที่ครอบออกก่อน อุ้ยร้อนจังเลย นี่เลย เนี่ย วันนี้ปิดเตา ฝาเตาก็ทะลุแล้วครับมีปัญหา ก็จะเห็น ขอบข้างนี้ มีแรงดันออกมาเยอะครับ บวกกับฝาเตาที่ชำรุด ผมก็ยังใช้อยู่ เพราะว่ายังไม่ได้ซ่อม แรงดันมาแล้วควันบ้าออกมาแล้วการเผาไหม้รุนแรงมาก เร็วกว่าปกติอีกครับ ในการเรียงไม้แบบนี้ เพราะว่าอะไรไม้ของเราจะผสมผสานกัน กับการไหม้ด้วยรวดเร็วมากครับ เหตุผลที่ว่า สังเกตดูตอนเราจุดเตาก็ได้ครับทำไมเราต้องใช้ไม้ แห้งเล็กก่อนแบบนี้แล้วตามด้วยไม้ใหญ่อันนี้ก็เช่นกันครับเวลาไหม้ ครับ ไฟที่อยู่ในท่อแกนกลางจะได้รับความร้อนมากที่สุด ส่งผลให้ไม้ที่อยู่ใกล้กับ ท่อแกนกลางของเราลุกติดดีเร็วขึ้น แล้วก็ ส่งผ่านต่อไม้แห้งอีกชั้นหนึ่งนะครับเรียงตามลำดับมาจนถึงไม้ แปรรูปที่วางอยู่ขอบ นี่เลยครับเห็นไหม นี่ยัง ไม่ใช่แก๊สครับแต่เป็นการเผาไหม้อยู่ แต่ช่วงนี้ก็เป็นเวลา เช้าๆอยู่ตอนนี้ เป็นเวลา 9:27 น.เราจุดเตานี้ 8 โมงหลังจากที่ผมไปส่งลูกมากลับมาจากโรงเรียนครับ เนี่ย ตอนนี้ เราต้องดูแลตรงนี้ให้ดีๆก็คือ ไฟตรงนี้ครับ ไม้ฟืนอย่าให้ขาด พยายามดันเข้าไปอย่าดันลึก ดูจังหวะบ้างว่าเวลาถ้าเรา ดันลึก เปลวไฟในท่อแกนกลางเป็นอย่างไร แต่ถ้าสม่ำเสมอ เราก็ ทำพอดีพอดี แต่ถ้าน้อยไปเราก็ดันเข้าไปอีกแต่ถ้ามากไปก็จะมีควันผสมผสานออกมา อันนี้ก็คือเทคนิคอย่างหนึ่ง โอ้โหวันนี้ การปิดฝาเตามีปัญหามากเลย เนี่ยประจวบเหมาะกับตรงนี้ครับขอบตรงนี้ขาดหมดแล้วทะลุ ผมก็ต้องใช้ดินเหนียวอุด แล้วก็ทับด้วย ผงของถ่านบ้างผงของเถ้าผงของทรายดินอะไร เต็มไปหมด อัดไว้แบบนี้ครับ ในการปิดเตาถ้างั้นไม่อยู่ครับ เนี่ยโอ้นิ่งแล้วครับ ต่อไป เดี๋ยวมาคอยชมไม้คายแก๊สว่าจะเร็วขนาดไหนครับ ช่วงนี้ ประมาณชั่วโมงเกือบชั่วโมงเศษๆหรือว่า เลยไปผมเพราะว่าเราจุดเตา8 โมงเนาะใช่ ก็ตอนนี้เวลา9 โมง ก็ชั่วโมงหนึ่งเห็นผลเลยปกติแล้วจะมาประมาณชั่วโมงกว่าๆชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมงแรงดันก็จะมาแต่นี่ ชั่วโมงเดียว แต่เหตุผลนี้ก็รวมถึง การอบมาด้วยครับถ้าเราไม่อบนี่ ก็จะไม่เร็วขนาดนี้อันนี้ก็จะช่วยกันหลายๆเรื่อง ทั้งเรื่อง การอบบ้างเรื่องการเรียงไม้บ้างแบบนี้ครับ เดี๋ยวคอยชมการคายแก๊สของไม้อีกรอบครับ ระหว่างการรอไม้คายแก๊สเดี๋ยวผมจะทำเรื่องนี้ให้ชมครับ ควันออกมาเยอะใช่ไหม เนี่ย แรงดันออกมาเยอะ เราจะต้องแก้ปัญหาอย่าปล่อยเลยตามเลยครับหรือว่าปล่อยให้ออกมาแบบนี้ถ้าแก้ได้แก้ครับ เดี๋ยวผมนำฟืนเข้าไป ใส่ให้ ทุกคน เพราะว่า ไฟเริ่มอ่อน ครับ เดี๋ยว เริ่มนิ่งหรือยัง นิ่งแล้วโอ้ยวันนี้ นี่เลยครับ ถ้าของใครเป็นแบบนี้เราต้องรีบแก้เลย โดยการนำดินเหนียวเนี่ยครับไม่ต้องกลัวร้อนครับเพราะว่ามือเราไม่ได้สัมผัสกับโลหะที่ร้อนเราพยายาม ปั้นดินเหนียว เป็นแนวนี้ครับ แล้วเรากดลงไป กดลงไปแบบนี้ครับ ร้อนหน่อยบางทีระวังครับ วิธีนี้ก็อันตรายแต่ว่าทำได้ครับ นะต้องทำด้วยความชำนาญเห็นไหม เราอุดเลย ดินเหนียวช่วยได้ เห็นไหมอยู่แล้ว นี่ เดี๋ยวเหตุผลเพราะทำไมถึงอุด เดี๋ยวค่อยชมเดี๋ยวผมอุด ให้เสร็จก่อน ตรงนี้ใช่ไหม มาแรงเกินไปแล้ว อย่าปล่อยไว้ครับ นี่ อุดเลย เอาให้อยู่ครับ ที่ครอบนี่มีประโยชน์มากขอให้ไปทำใช้กันครับนะเนี่ยตัวนี้ เพราะว่าปัญหาเตาเผาถ่านไร้ควันนี่จะมีปัญหาจุกจิกจุกจิกมากมายเยอะแยะนี่แหละก็ประโยชน์ของที่ครอบ จะได้เป็นแนวปราการป้องกัน เวลาเราทำงานการอุดดินเหนียวต่างๆเห็นไหม อยู่ไหม ต้องอยู่ครับอย่างน้อยๆก็ได้ละ สัก 60% นี่เลย นี่เลย ไม่ร้อนครับไม่ร้อน เพราะว่าเราโดนแต่ดินเหนียวสัมผัสดินเหนียวอย่าสัมผัสโลหะ นี่เลย เหลืออีกนิดนึง นี่ นี่ อยู่ไหม อ้าว นี่ ช่วงนี้ อ่ะเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้ก่อนเห็นไหม เอาช่วงที่อยู่แล้วเนี่ย ก่อนหน้านี้เยอะเลยตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยววูบเลยเห็นไหม เนี่ยมันยังไม่นิ่งครับเพราะว่าไม้ยังไม่คายแก๊ส เข้าไป ใส่ฟืนเข้าไปอีก อย่าให้ขาดเดี๋ยวมีปัญหา นี่เลย ถ้าเราปล่อยไว้จะมีปัญหา ควัน ก็จะออกมาในส่วนนี้แทนที่จะไปเผาไหม้ในห้องเชื้อเพลิงก็คือในท่อแกนกลาง แต่กลับ ออกมาสู่ภายนอกไม่มีประโยชน์เลย ถ้าเราเห็นแบบนี้เราต้องแก้ไขทันทีครับอย่าปล่อย ให้หาวิธีอุดให้ได้อุดให้อยู่ โดยการใช้ดินเหนียวแบบผมนี่ อุดอยู่ครับดินเหนียว เอาเร็วๆหน่อยครับเนี่ย อุดอยู่ เนี่ย ถ้าสนิทเตาของเราไม่มีควันเล็ดลอดออกมาควันที่เหลือก็จะ ย้อนเข้าไปออกที่รูแก๊สแล้วก็จะทำให้การเผาไหม้ดีขึ้น แต่ถ้าเราปล่อยให้ออกมาแบบนี้ก็เหมือนกับ หม้ออะไรเรารั่วอย่างเงี้ย มันก็ออกไปทุกทิศทุกทางแทนที่เราต้มน้ำจะเดือดเร็ว แต่ก็ไม่เดือดสักทีก็เหมือนเราเปิดฝาหม้อไว้แต่ถ้าเราปิดฝาหม้อไว้นี่ก็จะเดือดเร็ว ให้ดูลักษณะแบบนี้ของธรรมชาติครับนี่ ครับ นี่เลย ในส่วนนี้ เราก็ใช้ผงขี้เถ้าโรยทับไปอีกครับ เดี๋ยวผมเอาผงเถ้าก่อน ผงเถ้าก็อยู่ใกล้ๆครับ สบายมาก นี่เลย เนี่ย ครับนี่ เพราะว่าอะไรที่ผมขุดหลุมไว้นี่มีแต่ผงเถ้าผงดินทั้งนั้นอันตรายมีเยอะแยะมากมายครับบางครั้งเราใช้ บางครั้งเพลิงไหม้อะไรต่างๆเราได้สาดเวลาควันเยอะเราก็ได้ถม เนี่ยขอให้มีไว้กองไว้ข้างๆเตาของเราครับเยอะๆไว้หน่อย ครับเนี่ยแล้วก็น้ำครับใส่ถังไว้ข้างนอกเตรียมพร้อมเสมอ เมื่อเกิดฉุกเฉินมานี่ครับเห็นไหม เนี่ยเทไว้ นี่แหละครับประโยชน์ของที่ครอบ เนี่ย นี่เลยถ้าไม่มีที่ครอบนี่โอ้ย ไม่มีที่กำบังไม่มีบังเกอร์ เนี่ยก็จะแก้ไขยากเห็นไหมดีขึ้นกว่าเก่าแล้วนี่ ก็เหลือแต่ส่วนนี้ที่ยังไม่ได้ทำ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปยาวนี่ ครับ ก็ลองไปทำดูครับวิธีนี้นะสอดแทรกเข้ามาในคลิปนี้ ก็น่าจะมีประโยชน์ว่าอย่าได้ปล่อยผ่านสิ่งเล็กๆน้อยๆนี้สำคัญครับเก็บให้หมด นำไปเผาไหม้ของเตาเราให้หมดในท่อแกนกลางอ้าวครับเดี๋ยวเจอกันตอนไม้คายแก๊สครับ ผมจะให้ชมไม้ใกล้จะคายแก๊ส แล้วก็มีเหตุการณ์อย่างหนึ่งที่ผมจะสอดแทรกเข้าไปครับ ผมจะให้ชม การคายแก๊สของไม้ที่ยังไม่เต็มที่ เดี๋ยวเอาที่ครอบนี้ออกก่อน ปึ๊บโอ้ คลิปที่แล้วลักษณะแบบนี้ การคายแก๊สของไม้ 100% หรือว่าการคายแก๊สเต็มที่นั้นก็จะได้บอกไปแล้วว่ามีเสียงดังเช่นกันแบบนี้ความรุนแรงก็เช่นกันแบบนี้ แต่จะแตกต่างกันตรงนี้ ตรงฟืน ถ้าเป็นไม้คายแก๊สเต็มที่แล้วนั้นถ้าฟืน ร่นออกมาเรื่อยๆแบบนี้ แก๊สก็จะไม่มีการวูบ แต่ครั้งนี้ เดี๋ยวผมจะ ดูไปเรื่อยๆว่าจะวูบหรือเปล่าครับเนี่ย ก็คือ ถ้าแก๊ส วูบลงฟืนตัวเนี้ย ล่นออกมาล่นออกมาเราจะต้องปฏิบัติก็คือจุดเข้าไปดันเข้าไปอีก จึงสรุปได้ว่า ถ้าไม้ยังไม่คายแก๊สเต็มที่นั้นฟืนตัวนี้สำคัญ เราจะต้อง ใส่เข้าไปเรื่อยๆก่อน จนกว่าไม้คายแก๊สเต็มที่แล้วหรือว่าคายแก๊ส 100% ไม้ฟืนตัวนี้ถ้าล่นออกมา ก็จะไม่มีปัญหาอะไรครับแต่ตอนนี้ชมไปก่อนว่าจะมีปัญหาไหม เนี่ย ในช่วงเนี้ยผมไม่ ทำอะไรฟืนเลย ดูนะ จะมีการวูบไหม เริ่มแล้ว เริ่มอาการแล้ว เห็นไหม เนี่ย เริ่มแล้ว ปึ๊บ ดูดีๆ นี่ เริ่มแล้ว นี่แหละที่ผมบอกว่า ไม้ยังคายแก๊สไม่เต็มที่ เนี่ยเห็นไหมไม้ฟืนเราไหม้ก็จะหมดละ เนี่ย ไหม้ออกมาเรื่อยแบบนี้ เห็นไหม เอาแล้ว เนี่ยถ้าเราไม่รีบแก้ไข ก็จะวูบไปเลย เนี่ย อันนี้เป็นการคายแก๊สของไม้แต่ว่ายังไม่เต็มที่นะต้องแยกแยะกับการเผาไหม้ของแรงดันหรือว่าการเผาไหม้ของควัน ถ้าการเผาไหม้ของควันบ้านั้นก็จะวูบหนักไปเลยต้องจุดตลอดแต่นี่ค่อยๆวูบลงเห็นไหม เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่เลย ถ้าเรายิ่งปล่อยนานไป สามารถดับได้ นี่ ฟังเสียงชัดๆ เห็นไหมก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะ เรามาแก้ไขเดี๋ยวจะเกิดเหตุการณ์แก้ไขยากครับ เราก็นำฟืนตัวนี้ใส่เข้าไป นี่ อ่ะ เอาแล้วเอาแล้ว อ่ะจะให้ชมชัดๆอ่ะนี่ ใส่ฟืนนะ ดันฟืนเข้าไปกันเพิ่ม เห็นไหม แล้วก็เพิ่มฟืนเข้าไปอีก นี่ ใส่เข้าไป เข้าไป เห็นไหม นี่แหละ การแก้ปัญหา คือเราต้อง ดูให้ออกเลยว่าช่วงไหนเป็นไม้คายแก๊สแท้หรือว่าไม้ยังไม่คายแก๊สเต็มที่แบบนี้ครับ เนี่ย วิธีการก็คือเนี่ยเราต้องพยายามใส่ฟืนเข้าไปแบบนี้ตลอด แล้ว นานไหมกว่าจะ ไม้คายแก๊สเต็มที่ก็ใส่ไปเรื่อยๆครับ ใส่ไปเรื่อยๆถ้าวูบๆเราก็ดันเข้าไป ถ้าอ่อนแรงแก๊สตัวนี้นะถ้าเป็นเหมือนเมื่อกี้นี้นะอ่อนวูบๆปุ๊บๆเนี่ย เราก็ใส่เข้าไป รอจนกว่า เราวัดหรือว่าคาดคะเนได้จากตัวนี้ ถ้าเกิดฟืนเราไหม้มานี่ถ้าเกิด แก๊สเรานิ่งสนิท เสถียร ไม่มีปัญหาเสียงดังแบบนี้ตลอดก็แสดงว่าไม้คายแก๊สเต็มที่แล้ว แล้วหลังจากนั้นเราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยปล่อยให้ฟืนตัวนี้ ไหม้หมดเลยไหม้ออกมานี้นะ ไม่ใช่ว่าไหม้ฟืนหมด คล้ายๆกับว่าเขาจะไหม้เลื่อนๆมานี่ ครับ แล้วในที่สุดถ่านก็จะ ดับหรือว่า มอดหายไปเลย เตาของเราก็จะมืด สิ่งที่เหลือก็คือไม้จะคายแก๊สเผาไหม้ตัวเองตลอดไปจนกว่า ไม้ในเตาของเรา ไหม้หมดครับอ้าวเห็นไหมคลิปนี้ ก็จะมา ให้ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้สำหรับเหตุผลว่า ไม้คายแก๊สยังไม่เต็มที่หรือว่าไม้คายแก๊สยังไม่เต็มร้อยนั้นเป็นอย่างไรแตกต่างจากคลิปที่แล้ว ล่าสุดเลย อันนั้นคือไม้คายแก๊สของจริงก็จะได้อธิบายแบบนี้ครับ เดี๋ยวคอยมาชม ไม้คายแก๊สเต็มที่เดี๋ยวผมจะอัปโหลดอีกรอบก็แล้วกันครับอ้าวจะให้ชมไม้คายแก๊สเต็มที่หรือว่าไม้คายแก๊ส 100% ครับ เห็นไหมเนี่ย เข้าไปชมใกล้ๆครับ ตอนนี้มองดูนาฬิกาก็เป็นเวลา 12 นาฬิกาหรือว่าเที่ยงตรงพอดีครับ จะเห็นได้ว่า ไม้คายแก๊สเร็วมากครับ ปกติแล้วผมเผานั้นการคายแก๊สของไม้เต็มที่ที่เผาเป็นประจำครับ ก็จะเลยเที่ยงไป แต่ครั้งนี้ไม้คายแก๊ส 100% แล้ว หรือว่าไม้คายแก๊สเต็มที่แล้ว เร็วกว่า ทุกครั้งที่เผามา ครับ ต่อมาเรามาชม การคายแก๊สของไม้ว่าเป็นอย่างไรเนี่ย ไม้ฟืนของเรา ใกล้จะมอดดับแล้ว มืดสนิทแล้วเห็นไหม เนี่ยแบบเนี้ย ต่อไปเตาของเราก็จะดับข้างล่างนะ ไม่ติดต่อแล้ว เหลือแต่ไม้จะคายแก๊สไหม้ตัวเองไปตลอด สำหรับ ฝาเตาวันนี้โอ้พัง มากเลยเห็นไหมแก๊สออกมาลักษณะแก๊สพุ่งออกมาไหม้อยู่อย่างนั้นครับ ต้องปรับปรุงฝาเตาใหม่ละแก้ไขหรือว่าซ่อมแซม เนี่ย ก็อย่างที่ผมบอกครับถ้าไม้คายแก๊สเต็มที่นั้นจะไม่มีปัญหาเรื่องวูบเลย แม้กระทั่งว่าไม้จะไม่ได้ใส่เข้าไป อันนี้เลยเปรียบเทียบกับคราวที่แล้วเห็นไหม ถ้าไม่ได้นำฟืนใส่เข้าไปลึกๆไม้ การคายแก๊สของไม้ก็จะ วูบๆดับๆครับสะดุด แต่นี่นิ่งแล้วก็เสถียรแล้วก็มีความรุนแรง แล้วก็เสียงก็จะดังแบบนี้ อันนี้คือไม้คายแก๊สเต็มที่แล้ว หลังจากนั้นก็นับไปอีกประมาณ3 ชั่วโมง แก๊สก็จะอ่อนตัวลง เดี๋ยวลองดูเวลาสิ นับจากนี้ไปจะถึง3 ชั่วโมงไหม เราคอยมาอัปเดตช่วงนั้นกันอีกรอบหนึ่งครับ อ้าวครับ ไม้คายแก๊สอ่อนตัวลงแล้ว เดี๋ยวไปชมกันใกล้ๆครับ เป็นอย่างไรบ้างครับเสียง เนี่ย แรงไหม ถ้าปล่อยก็ จะเสียงดังแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะแคปหน้าจอให้ดูนาฬิกา ตอนนี้เป็นเวลา 14:39 น.ก็อย่างที่ผมบอกครับ ตอนคายแก๊สนั้น เป็นเวลา 12 นาฬิกาเริ่มคายแก๊ส 13 14 ก็ไม่ถึง3 ชั่วโมงด้วยซ้ำไปเร็วมากเลยครับเตานี้ ไล่แก๊สเลย เนี่ย ถ้าปล่อยไว้ไม่ได้ครับถ้าปล่อยไว้ก็ไม้ไม่หมดเลย ก็จะเหลืออยู่แต่ว่าไม่มากครับ จำเป็นจริงๆจะต้องไล่ครับ ถ้าไม่ไล่แก๊สหนึ่ง ควันก็จะ ออกเยอะมากเลยครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม้ก็เหลือเยอะ ไหม้ไม่หมด อันนี้ปัญหามาก ควันจะออกมาเลยหลังจากที่ เสียงดังก้องกังวานแบบที่ผม ถ่ายคลิปให้ตั้งแต่ช่วงแรกๆจะได้ยินเสียงแบบนั้นนานเลยแล้วก็จะค่อยๆค่อยๆดับลงไป พอดับเสร็จควันก็จะออกมา ควันในที่นี้ก็คือไม้ที่ยังไหม้ไม่หมด หรือว่าไม่เป็นถ่าน นั่นแหละ แล้วควันตัวนี้ก็จะนาน บางที ไปจนถึงกลางคืนครับ นั่นแหละเป็นปัญหามาก ผมก็เลยไม่อยากจะทำในคลิปนี้เพราะว่า พื้นที่ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ชุมชนเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องควันครับ เนี่ยอันนี้ก็คือการไล่แก๊ส การไล่แก๊สนั้นก็ไล่ไปเรื่อยๆครับ กระตุ้นไปเรื่อยๆเพราะว่า ไม้ของเราก็เหลือไม่มาก เนี่ย หลังจากที่ เรากระตุ้นไป พอไม้ไหม้ จะสังเกตได้อย่างไรว่าไม้ในเตาของเราหมดก็คือไม้ที่ไหม้อยู่เนี่ยก็จะมีควันผสมมาตอนนี้ไม่มีเห็นไหม นะบรรยากาศจะบริสุทธิ์ครับไม่มีควันนะ เนี่ย สรุปได้ว่าการเรียงไม้ก็มีปัจจัยมีผลต่อการเผาไหม้ จะทำให้เรา เผาง่ายขึ้น แล้วก็ไม้คายแก๊สเร็วครับ การเผาไหม้ก็สมดุล ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับ การติดติดดับดับของเตาครับ เนี่ย แล้วก็อีกอย่างวันนี้ไม่เหนื่อยด้วยเสร็จเร็วด้วยครับ ก็อย่างที่ผมบอก เวลา 14:39 น.ก็เสร็จแล้วปกติผมจะนู่นแหละ 6 โมงเย็นครับมืดค่ำ ท่านใดมีอะไรสงสัยก็ สอบถามมาหรือว่าจะให้ความคิดเห็นอย่างไรก็ชี้แนะติชมมาครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้ขอกราบสวัสดีไปก่อนสวัสดีครับ